รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รอยไทยไอเดียนะคะ จะให้ไอเดียเก๋ไก๋เกี่ยวกับขนมหวานค่ะ เราจะตามรอยความรู้สึกของคนไทยสมัยโบราณนะคะ เราจะทำบัวลอยสามสหาย บัวลอยสามสหายของเราวันนี้นะคะ สีที่ 1 คือสีเหลืองทำด้วยฟักทองนะคะ แล้วสีที่2เนี่ยก็คือบีทรูทค่ะ ออกมาเป็นสีชมพูทีเดียว และอันนี้เป็นสีธรรมชาติของแป้งบัวลอยธรรมดา แต่อีก 3 สหายของเราก็คือนี่นะคะมะพร้าวอ่อนสไลด์ ข้าวโพดค่ะต้มแล้ว แล้วก็เผือกค่ะ ง่ายๆนะคะ เราจะนำกะทิชาวเกาะอบควันเทียนหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงในหม้อ พอว่าเดือดนะคะ คุณผู้ชมเราจะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทรายผสมน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คุณผู้ชมก็ลองชิมรสดูค่ะ แต่ความหอมเนี่ยมีอยู่แล้วละค่ะ พอน้ำกะทิของเราเดือดนะคะ เราก็จะนำบัวลอยทั้ง3สีของเราที่ลวกหรือต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราจะนำมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอ่อนสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปด้วย เมื่อมะพร้าวลงไปเนี่ยความหอมก็จะเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ข้าวโพดและเผือกหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ เมื่อบัวของเราลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เป็นอันสุก หอมหวานเราก็ตักใส่ชามนะคะคุณผู้ชม หอมชื่นใจเสร็จแล้วนะคะ บัวลอยสามสหายของเรานะคะ สีสันสดใสรับรองค่ะ หอมติดใจทุกๆคนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ พบ RoithaiIdea ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีค่ะ